เหมือนฝนจะตกนะพี่ มันเดิงแล้วทีนี้ นึกว่าจะแห้งตลอดทาง สวัสดีชาวรถทุกท่านนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานนะวันนี้ผมมาที่ทุ่งใหญ่นเรศวรนะครับ จะพาเข้าไปที่ หน่วยพิทักษ์ป่าเกาะสะเดิ่งนะครับ ก็ที่นี่ ก่อนจะเข้ามาได้ต้องขออนุญาตก่อนล่วงหน้านะครับสักประมาณ1 เดือนนะครับ
ครับตอนนี้เราอยู่ที่ด่านเสน่ห์พ่องแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปข้างในที่เกาะสะเดิ่ง อันนี้ก็จะเป็นทางออฟโรดแล้วก็เป็นเส้นทางข้ามน้ำประมาณ10ที่ครับ ประมาณ
ประมาณกี่ชั่วโมงพี่ไปถึง
ประมาณ2 หรือ 3 ชั่วโมง
ครับเดี๋ยวเส้นทางเป็นไงเดี๋ยวติดตามเลยครับผม วันนี้อาจจะแห้งๆหน่อย เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่มีฝน <laughs> ไม่รู้ว่าจะมีน้ำหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูข้างหน้าครับผม เกาะสะเดิ่ง 15 กิโลเมตร โอ้ทีไรปลา 50 โล สำหรับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรนี้นะครับ จะเปิดให้ท่องเที่ยวตั้งแต่เดือนธันวาคมถึงเดือนพฤษภาคมของทุกปีนะครับ แล้วก็จะมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติอยู่ 4 เส้นทางนะครับ แต่วันนี้เราจะเข้าเส้นเสน่ห์พ่องไปเกาะสะเดิ่งครับ ก็ที่นี่จะมี คลองให้ข้ามเรื่อยๆนะครับ น่าจะประมาณ 10 คลองนะเห็นพี่ไอบอกเมื่อกี้
จริงๆเราต้องเลี้ยวขวาแต่ว่า มีทางมาทางนี้ไงครับเรามา
เราอยู่ตรงไหนนะครับ วันนี้
เราอยู่ตรงไหนไม่รู้อะ <laughs> แต่จะไปเกาะสะเดิ่ง
ถึงก่อน
แต่น้ำใสมาก ไม่รู้พี่ไอซ์พาไปหลงหรือเปล่าเนี่ย
ทางเปลี่ยนหมดเลยอ่ะ อ๋อรู้แล้วจากเนี่ยจริงๆแล้วต้องขึ้นข้างบนเนี่ยฝั่งซ้ายมือแต่ว่า น้ำมันลดไงเขาก็เลยมาวิ่งทางน้ำกัน
สุดท้ายมันลงมาน้ำอยู่ดีพี่เมื่อกี้ผมเห็นทางมันลงมา
ไม่ปกติไม่ลากยาวขนาดนี้เส้นส่วนใหญ่จะตัดอย่างเดียวแต่อันนี้มันลากยาวมันเขาวิ่งอะไรเขาวิ่งกันอย่างเงี้ย
สำหรับรถที่จะเข้าไปเที่ยวทุ่งใหญ่นเรศวรครับ ขนาดความกว้างของยางนะครับห้ามเกิน 10.5 นิ้ว และขนาดความสูงของยางห้ามเกิน 32.5 นิ้วครับ ถ้าเกินกว่านั้นเจ้าหน้าที่จะไม่อนุญาตให้เข้าไปนะครับ เพื่อรักษาสภาพเส้นทางการท่องเที่ยวครับ ดีครับมีน้ำ โดนไฟคอกมั้งเนี่ยเรา
เราพักกันตรงนี้ไหมครับ
ได้ครับพี่ได้ครับ ครับถึงเวลา พัก เที่ยง กินข้าวกินน้ำก่อน เข้าไปลุยต่อนะ เพราะว่าเส้นทางอีกไกลอยู่ หกวะเนี่ย ได้อยู่
ควิกนะครับ
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วปะวะ <laughs> เนี่ย
เออ ใส่เซ็นเซอร์ด้วยนะ
สปอนเซอร์ต้องเข้าปะเนี่ย
ใส่เซ็นเซอร์ด้วยใส่เซ็นเซอร์ด้วย
ยังไม่เปื่อยยังไม่เปื่อย <laughs> เก็บไว้ก่อนยังไม่เปื่อย โดบหน่อยครับโดบหน่อย <laughs> ต้องเข้านะครับเนี่ย <laughs> ต้องเข้านะครับสองข้อนี้
อ่ะ
ยังไงล่ะยังไงล่ะ
พี่ค้าหายรูปให้นะครับ นี่แหละครับ อันนี้ก่อน
หลังจากที่พักเติมพลังดื่มน้ำดื่มท่าเย็นๆนะครับก็ตอนนี้เราเพิ่งถึงครึ่งทางครับและก็เหลือครึ่งทางเส้นทางจะเป็นยังไงไปติดตามกันต่อเลยครับ
ไม่แน่ใจว่าตรงนี้หลังคาติดต่อลองดูดีๆนะให้ โอ้พี่ฤทธิ์ด้วยลองดูนะครับ
หลุดเลยไหม
อ้าวไม่โดน
สำหรับช่วงที่พวกผมมานะครับก็จะเป็นช่วงปลายหน้าร้อนพอดีครับจึงทำให้ลำธารน้ำไม่ค่อยเยอะครับแล้วก็น้ำใสมากครับอากาศร้อนๆแบบนี้เหมาะแก่การเอาตัวไปแช่น้ำเย็นๆครับ เข้าไปในหมู่บ้านเกาะสะเดิ่ง
ถึงยังครับ
แล้วก็มาถึงหมู่บ้านเกาะสะเดิ่งครับแต่ ยังไม่ถึงหน่วยพิทักษ์ป่า ฝนตก เหมือนฝนจะตกนะพี่ มันป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแล้วอ่ะหน้ากระจกผมเนี่ย ฝนตกเฉยครับ <laughs> ฝนอีกแล้ว มันเทิงแล้วทีนี้ นึกว่าจะแห้งตลอดทาง
บ่นเมื่อกี้เลยว่าทางมันง่ายไป
ชุ่มฉ่ำหน่อยไม่ใช่มีแต่ฝน
เรียบร้อยก็ตกใส่คลิก อ่ะ
น้องตกปลาน้องมาตกปลา
รถเอ็กใจดี
น้องถือเบ็ดมาไม่ได้ปลาแต่ได้ขนม
ลองหิน ลองหิน
เขามากับฝนนะครับเขามากับฝน <laughs> ทริปไหนก็เจอแต่ฝน แปลกว่ะ ขึ้นตรงนี้
อุ้ย
สำหรับรถที่จะเข้ามาที่นี่นะครับ ก็แนะนำให้เป็นรถยนต์ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ถ้าหน้าร้อนแบบนี้ทางก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับ ก็ขับไปเรื่อยๆชิวๆได้อยู่ครับ
ผมใส่ให้
เส้นทางทุ่งใหญ่นเรศวรนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดมุ่งหมายของชาวออฟโรดครับด้วยเส้นทางที่ยังอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติของพื้นที่ป่า การที่ได้ขับรถผ่านสายน้ำที่มีวิวสองข้างทางที่สวยงาม การได้ลงแช่น้ำเย็นๆกับวิวสวยๆและการที่ไม่ใช่ว่าจะขับรถมาก็เข้ามาได้เลยนะครับ การจะเข้ามาต้องทำเรื่องขออนุญาตล่วงหน้าเป็นเดือนๆจึงทำให้สถานที่แห่งนี้เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่หลายท่านอยากจะเข้ามาเยือนสักครั้งในชีวิตครับ เอา
น้องขับสอง
หินมันลื่นพี่
ไปเลย
โอ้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  ช้าง หินมันก้อนใหญ่ครับ หินใหญ่เกิน
ใหญ่ก็มันติด
ผลไม้จะติดปะ
ทั้งใหญ่ทั้งลื่น
อ๋อแต่มันมีนี่เป็นโฟปอ
ครับ
ไม่ใส่ไฮก็ได้แล้วตะกี้ไม่ลองไม่ได้ใส่ไฮไง ใส่สองธรรมดาก็เลย
อ๋อมึงรถแกเป็นไม่มีหายใช่ไหม
ฮะ
รถแกขับสองเหรอ
ใช่ขับสอง
ไม่แน่ใจว่ามี traction หรือเปล่า
ใช่ใช่ขับสอง
อ๋อครับ
น่าจะมีมั้ง
โอ้ ไปแล้ว
ไปแล้ว
รองเท้า
ข้างเดียวนี่
<laughs> เหลือข้างเดียว โอ้ตายแล้ว ตากล้องเสียสละไปแล้วรองเท้า ค่าแรงก็ไม่ได้รองเท้าก็หาย <laughs>
เวรกรรม
โอ้ จะมีรองเท้าใส่ไหมทีนี้
ถึงยังนะครับ
ถึงแล้วครับถึงแล้วครับนี่ข้างหน้านี่ครับ ถึงแล้วเดี๋ยวจะได้แก่เรื่อง
เออ
ถึงแล้วครับ หน่วยพิทักษ์ป่าเกาะสะเดิ่งก็ ข้างลานก็จะมีลำธารนะครับ ลำธารอยู่ตรงนู้น อยู่ใกล้ๆครับอ๋อมีกลุ่มหนึ่งอยู่ ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับฝั่งนู้น
อ๋อ นี่มีกลุ่มนึงตรงกลางอยู่นี่เหรอ อ๋อ นี่มีคนกลุ่มนึงอยู่นี่ไง
นี่ครับกันชนใหม่ รถผมจาก TWI ครับ กันชนใหม่กันชนใหม่สวยสวยสวย พอได้ชนนั่นชนนี่
นี่คืออะไรฝนตก โอ้
ถึงปุ๊บฝนก็ตกแล้ว โอ้ ชุ่มฉ่ำเกิน ตกหนักซะด้วยน่าจะตกก่อนจะมานี่ถ้าตกก่อนมานี่บันเทิงเลยนะจะได้ ตอนมามีแต่ฝุ่น ร้อนแต่ก็ยังร้อนอยู่
หยุดตก
ฝนมาแต่ก็ยังร้อนอยู่ น่าจะตกก่อนเรามาสักหน่อยพี่ทางจะได้ไม่ฝุ่น แต่พอแบบดินประมาณนี้พอดี
ที่นี่น้ำใสไหลเย็นสบายครับ ขับรถมาเหนื่อยๆได้นอนแช่น้ำเย็นแบบนี้ท่ามกลางหุบเขา ถือว่าเป็นการขับรถมาที่คุ้มค่ามากครับ ปีหน้าผมต้องมาอีกแน่นอนครับ แล้วก็ยังเหลืออีก 3 เส้นทางที่ผมยังไม่ได้มาเยือนนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะ ทุ่งใหญ่นเรศวร